สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางจิ๊บออโต้คาร์ของเรานะคะ มีบริการนำรถยนต์นะคะ ไปส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับรถด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็นำรถนะคะมาบริการให้คุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะพี่อนุชานะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพี่อนุชานะคะ ผู้ที่จะเป็นเจ้าของรถ Honda Freed นะคะ ปี 2011 สีขาวนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะคะ สัมภาษณ์พี่อนุชานิดนึงเนาะ
ครับ
โอเค ตอนนี้พี่อนุชาทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทเนาะ พี่อนุชามีเครดิตใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ออกรถที่จิ๊บออโต้คาร์ของเราใช้เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับก็โอเคครับประทับใจครับ
ง่ายนิดเดียว ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายไหมคะพี่
ง่ายครับ
ง่ายนิดเดียวเนาะ
รอแป๊บเดียวครับ
แล้วพี่อนุชานี่ออกรถนะคะ เท่าไหร่คะพี่
จ่าย5 บาทครับ
ใช้โปร 5 บาท
ใช้โปร5 บาทครับ
โปร 5 บาทมีจริงนะคะ คุณลูกค้าค่ะที่จิ๊บออโต้คาร์ของเรานะคะ ตามโปรโมชั่นเลย ลูกค้าออกรถแค่ 5 บาทนะคะ เรามีบริการเรามีนะคะโปรโมชั่นจัดมาให้คุณลูกค้านะคะ หลังการออกรถให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีฟรีค่าโอนค่าจัดค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ให้ถึง 3 เดือนเลยนะคะ เดี๋ยว ให้พี่อนุชานะคะ ช่วยแนะนำนะคะเพื่อนนะคะ แล้วก็หรือว่าแฟนเพจทางจิ๊บออโต้คาร์นะคะ ที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองสภาพดีราคาไม่แรงให้กับจิ๊บออโต้คาร์เราหน่อยนะคะ
ครับผมสำหรับคนที่ต้องการรถมือสองนะครับ สภาพไอ้ รถมือสองที่ สภาพดี ราคาถูกนะครับต้องมาที่จิ๊บออโต้คาร์นะครับ
โอเคค่ะในวันนี้นะคะ เราก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ พี่อนุชาที่ใช้บริการจิ๊บออโต้คาร์ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ